ตรุษจีนนี้คุณดีทั้งครอบครัวคาราก้อน
พุ่นน่ะเห็นบ่ เก่งแค่อย่างนี้บางนุ่นกับพุ่นหนึ่งนับได้ไหมลูก
วิตามินในโลชั่น
เบิ่งทามันได้นะเอากองด่ากันนี่ว่าเฮ็ดตรงนี้นั่นเน็ตตรงว่าได้
ฉ่ำเด้งในเจ็ดวัน
<laughs>
การันตีด้วย
เออเอาอีกเออแห้งแล้วจูเหมือนแห้งแล้ว
ลองเลย
มันนุ่นเหมือนแห้งแล้ว เอาใหม่เอาท่าใหม่ เอาเอาเอาออกกำลังกายให้เบิ่งแต่นะว่า เฮ็ดอีกนั่นเฮ็ดอีกนั่นพาน้องเฮ็ดอีกละ เร็ว
เต็มที่
นั่นดูนะเออนั่นเพิ่นน่ะเขาเฮ็ดแต่พันโค้งนั่นเบิ่ง <laughs> เอิ้นเอิ้นเอิ้นนั่นเคยแต่พันโค้ง <laughs> เออเพิ่นเพิ่นเพิ่น เพิ่น
ว้าวคุณเริ่มแต่หน้า ผิวคุณสูญเสียคอลลาเจนทำให้เกิดริ้วรอยใหม่พอเซรั่มผสานไฮยาลูรอนคอลลาเจน
บ่เฮ็ดทำเด้อ เด้อ
เฮ็ดคืออ้ายเออคืออ้าย
ดูกระชับ โห
สะพานโค้ง
ไม่เป็นเลยค่ะ ใหม่พอไฮยาลูรอนคอลลาเจน
อู้เจ็บ แขนบ่ขึ้น
นี่ปัญญา
การเรียนรู้
แขนบ่ขึ้น
บางคนเฮ็ดได้พุ่นน่ะดื้อน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ เออน่ะเออน่ะเออน่ะบางนนเห็นว่าพุ่นน่ะเออน่ะ ขึ้นน่ะเอาคำดีๆนนเออเออเออดึกขึ้นดึกขึ้นเออเก่งมากเลย